ดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นเนี่ย จริงๆเนี่ยมันสร้างมาตั้งแต่ช่วงประมาณพุทธศักราช 2500 โดยเกิดขึ้นพร้อมๆหรือใกล้เคียงกับดาวเทียมสปุตนิกของรัสเซียที่ขึ้นสู่อวกาศครั้งแรก การสร้างดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นดวงแรกเนี่ยเขาทำกันในโรงเก็บรถ โรงเก็บรถก็คือหมายความว่าสร้างให้เป็นรูปทรงเหลี่ยมๆอย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับอาศัยใส่ถ่านแบตเตอรี่เล็กๆใส่เข้าไป ในสมัยนั้นยังไม่มีโซลาร์เซลล์เกิดขึ้น มีเพียงแต่ถ่านสังกะสีเขาใส่เข้าไปในตัวดาวเทียม แล้วก็ส่งขึ้นไปกับจรวดทดลองของสหรัฐอเมริกา พอขึ้นไปสู่อวกาศปั๊บก็ทำการปล่อยดาวเทียมดวงที่ท่านเห็นเนี่ยลอยโคจรรอบโลกแล้วก็ส่งสัญญาณให้นักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยได้ยิน เขาจะส่งสัญญาณเป็นเสียงรหัสมอร์สออกมาว่า HI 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 ส่งความเร็วของรหัสมอร์สเนี่ยมันแปรผันตามความร้อนหรืออุณหภูมิในอวกาศ อย่างเช่น ถ้าในอวกาศเนี่ยมันมีความร้อนสูงมาก การเคาะรหัสมอร์สเนี่ยมันจะสูงเพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิ แล้วก็ถ้าอากาศเย็นความเร็วมันก็จะลดลงลดลงลดลง เมื่อมันผ่านชั้นของช่วงอวกาศแต่ละช่วงแต่ละช่วง ดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเราเรียกกันมันในชื่อ nickname ว่าออสการ์มันจะชื่อออสการ์เหตุผลเพราะว่ามันมาจากคำว่า Orbiting Satellite Carrying Amateur Radio ก็คือดาวเทียมโคจรที่บรรทุกสัมภาระทางด้านวิทยุสมัครเล่นเข้าไปข้างใน อย่างที่ทราบฮะดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นสร้างแล้วก็ส่งขึ้นไป 12 ธันวาคม 2504 ใกล้เคียงกับดาวเทียมดวงแรกสปุตนิกใกล้เคียงกัน ดาวเทียมเนี่ยมันจริงๆแล้วมันก็คือระบบทวนสัญญาณ คือการทำให้สถานที่2สถานที่ที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสาร เช่นระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่เนี่ยการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันทำไม่ได้ ในอดีตเนี่ยวิธีการที่เขาจะทำการติดต่อสื่อสารระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่ เขาก็จะทำการตั้งสถานีวิทยุเป็นทอดๆรับคอยรับและคอยส่งกันเป็นทอดๆโดยเลือกยอดเขาที่สูงๆของในช่วงระหว่างจังหวัดกรุงเทพไปเชียงใหม่ซึ่งการติดตั้งหรือการดำเนินการเช่นนี้มันก็มีต้นทุนแล้วก็มีความเชื่อถือได้ค่อนข้างต่ำอย่างเช่น ถ้าในสถานีที่เป็นจุดถ่ายทอดเนี่ยไฟฟ้าดับ หรือบางครั้งเนี่ยมันมีเกิดเหตุทางด้านภัยธรรมชาติเนี่ยสายอากาศโค่นหรือสายอากาศล้มการติดต่อสื่อสารตลอดเส้นทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่มันจะไม่เกิดขึ้น นั่นคือในอดีตเขาจึงสร้างดาวเทียมเนี่ยขึ้นมาเพื่อทดแทนโดยส่งขึ้นไปสู่อวกาศ แล้วทำให้มันทำหน้าที่เหมือนกับค้างอยู่บนฟ้าเมื่อมองเห็นนะฮะแล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารได้ดาวเทียมเนี่ยนะครับการติดต่อสื่อสารได้เนี่ยมันต้องจากจุดที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถมองเห็นตัวมันได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวดาวเทียมอยู่ที่ไหนอยู่ตำแหน่งไหนบนท้องฟ้า ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์คำนวณทิศทางหรือตำแหน่งของสายอากาศหรือตัวดาวเทียมเองที่อยู่บนอวกาศ แล้วพื้นที่ ที่ให้บริการของดาวเทียมเนี่ยเราจะเรียกว่า footprint หรือพื้นที่ครอบคลุมสัญญาณ อย่างเช่นการรับสัญญาณจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ถ้าเราใช้ดาวเทียมที่ส่งขึ้นไปสู่อวกาศเนี่ยความสูงประมาณสัก 300-400 กิโลเมตรเนี่ยเราไม่พูดถึงศักยภาพที่ว่าติดต่อได้แค่กรุงเทพเชียงใหม่เราพูดถึงว่าจากภาคเหนือสุดของประเทศลาวลงไปถึงอินโดนีเซีย ก็คือว่ามันไกลเกินกว่าประเทศไทยแล้ว ความสูงเนี่ยมีผลเหมือนอย่างเช่น ถ้าถามว่าสถานีทวนสัญญาณถ้าตั้งอยู่ที่ดอยอินทนนท์เนี่ยมันติดต่อกับมาเลเซียได้ไหมมันติดต่อไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีส่วนโค้งของโลกบังโลกมันมีความโค้งเมื่อจุดที่ติดต่อเนี่ยสองจุดเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากๆเนี่ยมันย่อมติดต่อกันไม่ได้เพราะว่ามันมีส่วนโค้งของโลกเนี่ยคอยบังพื้นที่เส้นทางระหว่างติดต่อนั้นวิธีแก้ก็มี2วิธีอย่างที่ผมบอกคือว่า 1 ตั้งสถานีทวนสัญญาณระหว่างทางตั้งแต่สถานีที่อยู่ใต้สุดไปถึงสถานีที่อยู่เหนือสุดซึ่งอาจจะใช้ 1 2 หรือ 3 สถานีแต่มันไม่มีความเชื่อถือได้ในแง่ที่ว่าเมื่อเริ่มทำการติดต่อสื่อสารจะติดต่อได้แต่เมื่อผ่านฤดูกาลเช่นฤดูฝนเมื่อมีพายุมันก็ทำให้ข่ายสื่อสารอาจจะล่มได้ดาวเทียมก็เลยเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้นี่นะครับเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารคำนวณตำแหน่งของดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นแล้วก็ใช้ในการพยากรณ์หรือคาดการณ์ว่ามันจะเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยยังไงดวงนี้เนี่ยผมขออาศัยตัวดาวเทียมที่ชื่อว่าออสการ์51ซึ่งนักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้งานกันได้ AO51 เนี่ยเป็นดาวเทียมโคจรเดี๋ยวเราจะให้ดูวงลักษณะวงโคจรของเขานะครับจุดขอบเนี่ยนะฮะเขาเรียก footprint ซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาตรงนี้เป็นแหลมคัมชัตกาของรัสเซียด้านบนเนี้ยเป็นตอนบนของประเทศญี่ปุ่นการติดต่อสื่อสารระหว่างจุดเนี้ยมาถึงจุดเนี้ยภายใต้ดาวเทียมทำได้เพราะว่ามันอยู่ภายใต้ตำแหน่งหรือ footprint บนดาวเทียมดวงเดียวกันแต่ผู้ที่อยู่นอกเขตบริเวณเนี้ยมันจะติดต่อสื่อสารไม่ได้วิธีแก้ปัญหาก็คือสร้างดาวเทียมเพิ่มอีกดวงขึ้นมาอยู่บริเวณนี้แล้วทำไมท่านเห็นแสงสีขาวๆตรงนี้ไหมฮะตรงนี้ก็คือดาวเทียมมันทำหน้าที่คล้ายดาวเทียมดวงหนึ่งเหมือนกันทายได้อะไรฮะตรงนี้ก็คือดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ที่มันส่องแสงลงมาหาพื้นโลกตรงนี้เป็นบริเวณมืดกลางคืนตรงนี้เป็นบริเวณสว่างตรงนี้เป็นเช้าเช้ามืดตรงนี้เป็นใกล้ค่ำบริเวณนี้ใกล้ค่ำเช้ามืดที่ผมอธิบายเปรียบเทียบระหว่างดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ทำไมติดต่อสื่อสารได้กว้างไกลเพราะอะไรเพราะว่ามันยิ่งอยู่ไกลจากพื้นโลกไปยิ่งอยู่ไกลพื้นโลกไปมันครอบคลุมพื้นที่มากแต่ดาวเทียมดวงนี้ออสการ์51ซึ่งเป็นดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเขาอยู่สูงจากพื้นโลกไม่มากเลยอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ 827.9 กิโลเมตรตำแหน่งที่เขาอยู่คืออยู่เหนือบริเวณที่เรียกว่าไซบีเรียของรัสเซียเขาติดต่อสื่อสารได้ข้ามกันระหว่างตอนบนของยุโรปมาจนถึงคาบสมุทรรัฐ阿拉สกานะครับสมมุติถ้าหากว่าตัว footprint เนี่ยมันเคลื่อนลงมาทาบอยู่ตรงประเทศไทยเนี่ยพื้นที่มันจะครอบกว้างกว่านี้มากก็คือครอบคลุมได้ทั้งหมดตั้งแต่ปลายของอินเดียมาจนถึงประเทศฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นอยู่ตรงขอบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอินเดียถ้าหากว่าพูดถึงดาวเทียมที่ครอบคลุมลงมานะฮะมันจะเคลื่อนลงมาไงฮะตรงนี้เป็นตำแหน่งเส้นทางที่มันจะเคลื่อนลงนะครับ พอมันเคลื่อนลงมา footprint หรือพื้นที่ครอบคลุมมันจะกว้างขึ้น ตรงนี้ญี่ปุ่น แล้วก็ขอบด้านนี้ก็ฟิลิปปินส์แถบนี้ก็คืออินโดนีเซีย ตรงนี้เป็นสุมาตรา ชวา มองอย่างนี้ดูยากถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะเขาเอาโลกเนี่ยมาแผ่เป็นแผ่นแบนลองมาดูที่เป็นรูปวงกลม รูปวงกลมเนี่ยเราจะเห็นเลยที่เป็นดาวเทียมดวงเดียวกัน แต่ว่านำมาแผ่ในลักษณะที่เป็นรูปโลกจริงๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ครอบคลุมของมันจะเป็นวงกลมเห็นไหมฮะ เปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกับภาพก่อน ทั้งที่ลักษณะเดียวกัน ขอบของดาวเทียมที่ครอบคลุมเมื่อเป็นอย่างวงกลม เป็นภาพอย่างวงกลม พื้นที่ครอบคลุมเป็นวงกลม ตรงนี้เส้นผ่าศูนย์กลางในการติดต่อสื่อสารเนี่ยประมาณ 4,500 กิโลเมตร ก็คือหมายความว่าคนที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยกับทางขวาด้านนี้ติดต่อสื่อสารถึงกันได้ ดาวเทียมดวงหนึ่งมีราคาประมาณสัก100 ล้านบาทนะของดาวเทียมวิทยุสมัครเล่น ตัวที่แพงที่สุด แต่จริงๆราคามันจะไม่ถึงขนาดนั้น ราคาหรือปัจจัยในการส่งดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นที่แพงที่สุดก็คือ ค่าส่งมันขึ้นสู่อวกาศ เพราะว่าเขาคิดน้ำหนักมันเป็นกรัม ดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันจะไม่รูปทรงมันจะไม่ใหญ่มาก รูปทรงมันจะประมาณหรือไซส์ประมาณขนาดแค่ปี๊บขนมปังนะฮะที่เราเห็นเป็นตัว A B C นะครับพอไซส์หรือขนาดมันเล็กลงป๊บ น้ำหนักมันก็เบา พอน้ำหนักมันเบา เราก็สามารถที่จะนำมันไปบรรทุกหรือบรรจุร่วมกับดาวเทียม อย่างเช่นดาวเทียมไทยคมที่เราเห็นเนี่ยน้ำหนักประมาณ 1,000 กิโลกรัมหรือ 1,500 กิโลกรัมเนี่ย ตรงนั้นนะค่าส่งตกประมาณสักเกือบ 5,000 ถึง 6,000 ล้านนะครับ ตัวดาวเทียมก็มูลค่าเท่ากัน 5,000 ถึง 6,000 ล้านเหมือนกัน และบวกกับค่าประกันภัย ซึ่งมันถูกบังคับว่าต้องใส่ไปกับดาวเทียมพวกนี้ แต่ในดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นเนี่ยเรา บางทีเราใช้ลักษณะของคนที่ฉลาด ฉลาดยังไงฮะ เคยได้ยินเรื่องเรือสำเภาของรัชกาลที่3ไหมครับ ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยพระองค์นำ สินค้าจากประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปค้าขายสำเภากับทางประเทศจีน ขากลับมันจะตีกลับเป็นเรือเปล่าถูกไหมฮะ วิธีแก้ไม่ให้เรือโคลงรัชกาลที่3ใช้ ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาเฉาเนี่ยใส่ถ่วงเข้าไปในเรือเพื่อเพิ่มน้ำหนักเวลาเดินทางกลับรถเดินทางแล่นใบสำเภากลับมาจากจีนเข้าประเทศไทยเนี่ย ในช่วงที่เดินทางกลับเนี่ยถ้าเรือเปล่า บรรทุกแต่พวกของผ้าไหมมีคุณค่าจากจีนแล้วก็พวกเครื่องชามสังคโลกจากจีนมาเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาถ้าแล่นเรือมาเนี่ยเรือมันจะมีอาการโคลงรัชกาลที่3ก็ใส่พวก ตุ๊กตาอับเฉาตุ๊กตาจีนนะฮะที่เราเห็นที่วัดโพเนี่ยเขาเรียกภาษาเขาเรียกกันว่าตัวอับเฉาตัวถ่วงอับเฉาภาษาอังกฤษเขาเรียกบาลาสเช่นเดียวกันครับ จรวดที่ส่งดาวเทียมพาณิชย์เนี่ย ดาวเทียมพาณิชย์เขามีน้ำหนักของเขาคงที่แต่ บางทีเนี่ยมันต้องมีตัวถ่วงน้ำหนักตัวถ่วงน้ำหนักของดาวเทียมของจรวดที่จะส่งดาวเทียมพาณิชย์เนี่ยมันจะเป็นพวกตะกั่วบ้างเป็นพวกเหล็กบ้างนักวิทยาสมัครเล่นเขาไปต่อรองกับบริษัทที่ส่ง พวก จรวดเนี่ยบอกว่าแทนที่คุณจะส่งน้ำหนักตะกั่วเปล่าๆเนี่ยขึ้นไปในอวกาศนักวิทยาสมัครเล่นขอสร้างน้ำหนักตะกั่วถ่วงแทนตะกั่วถ่วงเนี่ยเป็นน้ำหนักของดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไหมแลกเปลี่ยนกัน เราสร้างให้ได้ตามกิโลกรัมที่คุณต้องการเลยเช่นคุณต้องการ25กิโลกรัมเราจะสร้าง โลหะไซส์ขนาดเนี้ยเป็นเหลี่ยมคุณต้องการเป็นเหลี่ยมหรือเป็นกลมบอกสเปคเรามาก่อนเป็นเหลี่ยมเป็นกลมเขาอยากบอกต้องการเหลี่ยมหกเหลี่ยมให้พอดีกับช่องด้านข้างที่เขาจะถ่วงเราก็สร้างไปเลยครับหกเหลี่ยมทรงกลมๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาต้องการแลกเปลี่ยนกับเขาตรงเนี้ย เราก็สร้างเสร็จให้ทันตามกำหนดเวลานะฮะอย่างเช่นเขาบอกเขาจะปล่อยปี 2013 วันที่ช่วงเวลาประมาณนี้คุณต้องส่งน้ำหนักก้อนนี้ไปถึงเขาก่อนถ้าส่งไม่ทันเขาเอาตะกั่วใส่จริงๆอันนี้นักวิทยาศาสตร์เล่นก็เร่งสร้างกันระดมบริจาคเงิน แล้วก็ เอาโลหะเนี่ยเอาไม่ใช่เอาโลหะสิเอาดาวเทียมจริงอ่ะไปใส่แทนแล้วก็ยิงขึ้นสู่อวกาศแล้วเขาก็ปล่อยดาวเทียมเราออกมาด้วยตรงนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ดาวเทียมวิทยุสมัครเล่นมันลดต้นทุนได้ ทำไมถึงราคาเราต่างกับเขา เรามีเทคนิคหลายๆอย่างแล้วเราก็คิดค้นเทคโนโลยีหลายๆอย่างในการ